เฮ้ยเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน นี่นะ ดูดิ ดู มาดู นี่นะเขาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน เฮ้ยเอานั่นนั่นมีไฟด้วยจ้า โหสวยจังเลย กูว่า fake กูไม่เล่น หวัดดี เราทิปเองนะ วันนี้วันพักผ่อนของพวกเรา ก็เลยพาทีมงานมาเที่ยวซะหน่อย ที่ไหนดีอะ เดี๋ยว จะเที่ยวทั้งทีลืมแต่งหน้าซะงั้นน่ะ แต่งหน้าก่อนได้ไหมกูยังไม่แต่งหน้าเลย โอ้โห ไหนใครบอกว่าเสือนั้นกลายเป็นแมวแล้ว จริงไหม
ยี่ทำอะไรคะ
แต่งหน้าไง ป้าทิพย์อยู่ไหน ป้าทิพย์ป้าทิพย์อยู่ตรงไหนหลวงพ่อ โอเคเดี๋ยวหนูหาป้าทิพย์ก่อนนะ โอเคค่ะ มากันห้าคน ตามหาเจ้าวาด มาวัดไม่เจอเจ้าวาดไม่ได้ ไม่ใช่หรอกจริงๆคือรู้จักอยู่แล้ว มาก็ต้องไปหาเจ้าของบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ตรงไหนอะหนูต้องลงไปไงอะ
ด้านหน้า เอารถไปหน้าวัด
ต้องเอารถลงไป
จับรถไปหน้าวัดเลย
ได้บ้างสวัสดีค่ะ
จำกันได้ไหม ถ้าจำใครได้บ้างอะหนูอ่ะ
จำได้ จำได้ค่ะ สวยๆสวยกันเหมือนเดิม
คุณแฮกไปเปิดบ้าน
ลงไปก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อว่า เดี๋ยวหนูโทรหาป้าทิพย์อีกทีมีเบอร์ป้าทิพย์เปล่า เอาเบอร์ป้าทิพย์ไว้เลย ขอเบอร์สาวหน่อยดิ โอ้โห ไปขึ้นรถก่อน
แล้วแม่แกรู้ไหมว่ามาถึงแล้วรายงานด้วย
ยังค่ะ
สาธุสาธุ
ต้อง
มามามาถ่ายทำตรงนี้นี่มา ดูดูฟังว่าสวดทาง้นี้มีความอย่างไร
โอ โอ้ สาธุ โอ้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่ตรงนี้หลวงพ่อพาดูที่ทำที่จอดรถ ก็คือเดี๋ยววัดจะมีที่จอดรถห้าชั้น รองรับได้ห้าร้อยคัน มีทำลิฟต์ขึ้นไปชั้นเก้าเลย ซึ่งชั้นเก้าเนี่ยก็จะเดินไปที่ในวัดได้เลย เจ๋งเวลา เป็นไร
ครับพี่จริงเหรอ
เผ็ดไหม รีบเดินขึ้นก่อน หลวงพ่อบอกว่าให้เดินขึ้นไปก่อน ไปถ่ายข้างบนสวย คือที่รีบเดินไม่ใช่อะไร หลวงพ่อเดินเร็วมาก
เริ่มขึ้นทำงาน
อีคนวิ่งเนี่ยเหนื่อยสุด
ทีหลังพี่ทิพย์ไหม
ทีหลังพี่ทิพย์ทีหลังทีหลัง
วาง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงอุทานว่าอะไรนะอีคัน
โอ้โหโอ้โห เข้ากล้องมา
ได้ยินหรือเปล่า เซ็นเซอร์เลยนะเมื่อกี้ มีวิธีเดินแล้วไม่เหนื่อย อันนี้คือ ได้วิชามาตอนเด็กๆ เขาบอกว่าให้หันหลังเดิน แต่ว่าทางแบบนี้ไม่รู้จะหันหลังเดินเลยแบบ อะไรนะ
ว่าใครสอนวะ
ลองว่า อะไรนะ
ก็คือตกผาไปเลย
ตกผาไม่ได้ อุ้ย
ตกผา
เล่นอยู่ไม่ได้แล้ว หันไปหันไปหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อเดินแล้ว เอาไม่เดินหรอก คือถ้าหลวงพ่อเดินพูดเลยนะ อ๋อไม่ต้องพูดนี่เนาะ เอ็งเคยเจอแล้ว เป็นไง
โอ้ยหลวงพ่อเดินนี่สุดยอดเลยเดินทีนี่ผมแบบโอ้ยังเหนื่อยเลยอะ
อันนี้คือ
กลัวไม่ออกกล้องกลัวได้ยินแต่เสียงจะไม่รู้ว่าช่างภาพคือใคร จบ
แต่แล้วแต่แล้วช่างกงกู ถ้าอยากออกคลิปเนี่ยพูดดีๆ เดี๋ยวถ่ายให้ มา เอาทำไมล่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ นี่ช่างภาพมือหนึ่งของทองอยู่โปรดักชั่นเลยนะเนี่ย ตอนสมัยเปิดมาแรกๆนี่ เป็นช่างกล้องคนเดียว ถ่ายสองตัวอย่างเงี้ย แล้วก็เดินไปเป็นพิธีกรด้วย ไป อันนี้สบาย สบายมาก นี่ชุดช่างภาพเหรอเนี่ยเอ็กซ์ นี่ชุดช่างภาพเหรอ แพนแพนลงไปดูข้างล่างสิ โอ้โห ชุดช่างภาพ กวนตีนกูอะ
อ้าวไม่ว่าถ่ายผม
เออแต่ละคนเนาะ เออดูนะดูนะ อีฉันก็แบบตั้งกล้องไว้แล้วก็อีฉันก็จะถ่ายภาพเออดูมันดูมันเออ เออเออเอาเข้าไป อยากถ่ายอยากออกกล้องเหรอไหนพูดสิฮะ
ไม่อยากแล้วหรอ
อยากออกทีวีเหรอนี่คนนี้นะคะชื่อ X นี่ก็ขำอย่างเดียวเลยเฮ้ยหันมานี่อย่างหล่อนะเนี่ยโอ้โห หันมานี่สาวกดหัวใจให้ตึมเลยอะเร็ว เฮ้ยนาทีนี้อ้า พี่ตี สวยไหม จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นกับตอนเช้าอ่ะสวยคือถ้ามากลางวันก็สวยอีกแบบนึงแต่ว่าไอเราเป็นคนชอบแบบบรรยากาศเยอะๆแบบมีเมฆ สีหลายๆชั้นอะไรเงี้ยถ้ามาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอ่ะสวย ตอนเรามานะ ต้องบอกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดที่เรามาตั้งแต่หลวงพ่ออำนาจกับหลวงพ่อปารมีกำลังสร้างวัดตรงนี้เลยซึ่งตอนนั้นก็แบบไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆเพิ่งมีชาวบ้านถวายที่ให้ท่านอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ยังเด็กๆอยู่มอต้นอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้หลังจากที่วัดมาอยู่แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาดูแลหลวงพ่ออะไรเงี้ยด้วยนะหลังจากที่การท่องเที่ยวเข้ามาตรงเนี้ยเมื่อก่อนที่เป็นภูเขาหัวโล้นใช่ปะตอนนี้ก็ ดูสิจ้า ต้นไม้เต็มเลยอ่ะคือดีเนาะ แล้วตอนเช้านะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากมีหมอกขึ้นเต็มเลย มันแบบเขาเรียกกันว่าเทวดาหุงข้าว เอวังเพื่อหมูกระทะด้วยประการฉะนี้ พันโค้งเพื่อหมูกระทะนะพี่โป้ง ลงจากเขามาครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปลุ้นกันว่า
ปิดจ้า
ร้านหมากกระทุยังเปิดอยู่หรือเปล่า
ปิดผมเผาร้านเลยอะ
อะไรนะ
ปิดผมเผาร้านเลยอะ
อีบ้า
ปิดผมเผาหัวกันเลย
หิวมากเลยอ่ะ คนบ้าอะไรอยากกินหมูกระทะแล้วต้องมาให้ได้อ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะบ้าไปแล้ว
ไอ้คนบ้าที่คนบ้า
เนี่ย อืม อืม
กินขนมหวาน ผมไม่กินหมูหรอกผมมาเพื่อกินขนมหวาน
เลียด
อีบ้า
ไม่เสียแรงครับที่ขับรถมาตั้งไกล
เย้ดูดูปลาหมึกดิ น่ากินนะ อืมน่ากินมาก เอานะ อืมกินนี้แหละไม่ต้องไปดิบไปดอย อย่างเงี้ยอร่อยระหว่างนี้เราว่าให้เอ็กถ่ายไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะกินโชว์เอ็กมันดีดี ตอนนี้จะพาทุกคนมาดูทุ่งกังหันทุ่งกลางเอาใหม่ทุ่งกังหันลมทุ่งกังหันลมเอาใหม่ฉันมาทำอะไรที่นี่